นี่ไม่ใช่โกดังธรรมดานะคะ แต่นี่คือโกดัง โกดังของ Cross Shop ใหญ่จริงๆ ค่ะ เห็นสินค้าเยอะๆ แบบนี้ไหมคะ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้น ทาง Cross Shop เราสต็อกสินค้าหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ เรามีหมดค่ะ และนี่คือมาตรฐานของ Cross Shop ค่ะ เราเก็บสินค้าในโกดังที่สะอาดเป็นระเบียบ แพ็คทุกออเดอร์ด้วยพนักงานมืออาชีพที่ผ่านการ train มาอย่างดี เพราะทุกกล่องคือความตั้งใจ รู้ไหมคะ กล่องที่มีโลโก้ Cross ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่ยังการันตีคุณภาพและบริการที่คุณวางใจได้ อยู่เกาหลีแล้วสั่งของยาก ไม่เก่งภาษา ไม่รู้จะสั่งยังไง Cross เข้าใจค่ะ ที่ Cross เราทำแอปให้คนไทยโดยเฉพาะ มีเมนูเป็นภาษาไทย มีพนักงานคนไทยคอยตอบแชท สั่งเสร็จเราจะส่งสินค้าถึงบ้านคุณในเกาหลี ไม่ต้องออกไปหาซื้อของ ไม่ต้องรอให้ใครมาหิ้วให้ เพราะ Cross เข้าใจคนไทยในเกาหลี เราอยากให้คุณอุ่นใจแค่มี Cross อยู่ข้างๆ ไม่ว่าจะโอนเงินกลับบ้าน หรือจะชอบของไทย Cross แอปเดียวจบ